ไปปะลุง อืมจักจั่นปะลุง จักโตนี่นะแม่สาว
ไม่ใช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 ่
ไปปฏิบัติธรรม
มันใช่
อยู่ดงผู้
อื
ฟ้ามือ
ม สบายดี
เรื่องนี้ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
หากนมานี่
แต่ก็ของช่วงไปติดจะได้สลับพันปลายโห
เออเอา
เออ
ไปเนี่ย
โคกตัวน่ะ
แสดงว่ามันจะจัดลายเนาะ
เอาหมดนี่นะคนเป็นสิบปลายแบบพ่อเช้า นะ เขาว่าสร้างจะสองร้อยหนึ่ง
เออ ใส่นี่หรือใส่นี่
นี่มันสอบเลย
เออมาใส่กระสอบแล้วนี่นะ
นี่มันจะสอบ
ใส่มันก็ได้
ฮะ
ใส่มันก็ได้ จะเอาจากร้อยทั้งโต
พี่น้อง
กินเข่าพากันกินเข่าแล้วบ้าง
น่ามัน ยินแล้วมันซื้อผักไก่
จักจั่นแม่น้องโพสีเอาจักจั่นมาขายให้พี่น้องเลย
แย่บ้าน บ้านไปทุกเขาเหรอเนี่ย
นายอันนี้นับมากนะสาวนับใส่เออนับใส่นี่ก็ได้
นับจากกระสอบนะ
ก็บ่นับใส่กระสอบนี่นะนี่นับใส่นี่
อืม สอง
โอ้มีเงินจ่ายได้สิ
สาม
เดี๋ยวมาตัดหนึ่งนะ
เอาแต่แม่จักจั่นนะนะ
เดี๋ยวมา
สี่ ว่ายหน้าโคกจะปั้นเบิด ห้า
แมงอีมันโตน้อย
นี่มันเป็น
หก เจ็ด
ไปนำกันเบิดสี่นี่
อืม
โอ้ยเราจะไปติดนะจะไปติดเดี๋ยวซื้อตังค์น้ำน้องภาษีแหละ
เก้า เก้าสิบ
อันนี้ซื้อไว้แม่อันเนยอันนี้นะยันไปติดแล้วยันบ่ได้สิไปติดกินเองพี่น้องเลย
เอ็ด สิบสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด
คนละคน
เก้า
ชื่อแล้วมันก็ชื่อว่าใหม่แล้วว่าครับ
เขาไปจอดเนาะ
พอแล้ว
เอาใส่เรียบร้อย
จอดแล้ว
พอแล้วครับ
เก้า
มาเบิ่งในจักรจันทร์นี่
เอาเลยเก้าสี่
เออนับนับให้สิ
เอ็ด
ดีแน่นะ
เอามาที่ผม
ตาเบื่อตาเบื่อ
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว
ไฟยังว่ารู้อยู่ได้นี่นะไล่ไกลแล้วมันบ่ละ
ลงบนเตากัน
แต่เก้ามันสิว่าบ่ปีน่ะสิเฮาไปเอานั่น บ่ได้
น้ำช่องน้ำนี่บอก
นั่นพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ถึงฤดูจักรจันทร์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ไปใช้กัน
ถึงฤดูอันจักรจันทร์ห้องแล้ว
ไฟสิให้ฮุบสองมื้อแล้ว
เมื่อไรสองร้อย
มื้อนี้นะคนหลายมื้อนี้นะโคกเดียวนะ
สาธุ
มาแรกมาแรกกินข้าวบ้าน
เขาขี่รถอะนะ ขี่รถอัน
เนยเนย
อันน
ออกมา
เกับ
ได้จักร้อยอันนี้นะ
ได้แล้วนี่
เออยังไม่ได้นับ ปกติได้ได้มือละ
เพราะว่าเบิดหมดนี่มันไม่จะขายหกเป็นร้อยเหรอ
ยัน หกเจ็ดร้อยอยู่เบิ่งหรือว่าเป็นพันผมบ่จัก
อ๋อ
ไปขายแถวน้องแต่เด้อ แถวน้องแต่ก็เบิดแล้ว
บ่นะสิเอาอันเมื่อเขาสั่งอยู่บ้าน
เออเขาสั่ง
เอาตามเขาสั่งไหน
อืมอืมอืม
แล้วน้องแตะกันช่วยการหน่อยอยากได้
เออเออ
ของเขาคิวน่ะเขาเอามาขาย
จักจันสดๆพี่น้องฮะก็เอามาแต่ป่าพี่น้องเอ้ย การคิดเนี่ยก็คือยางไม้พี่น้องกินบ่เบื่อ บ่เบื่อบ่เป็นหยัง ยางไม้ติดติดปีกเนาะ แล้วก็กินจักจั่นเนาะ
อันอัน
ยับออกไปอีกก่อนก็ได้ ทั้งกินข้าวกินหมกม่วงพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เอาละบ่าวคือบ่กินแหละ
เห็นไหมเนี่ย
ก็เจียวหวานมาไกล
อ่า
อืม
อืม
ไปเนี่ยนะผู้แอบบันมาต้องไป
<laughs>
ไปยังมาปานถ้าตอดสุดเช้า วันเสาร์
อืม
อาจารย์มันไปบุญแหละมันสิฮุบลูกฮุบหลานไปผมมีเงิน
เอาสตอดไปบุญบ่
ยามมันไป
อืม
นะซีปลาเขาต้นนั้นน่ะมาใหาย
บุญก็สิมีหยังเด้บุญก็ได้
พ่อ ใครเอาบ่อโหลดแน่เขา
เอาไปเป็นที่มาห้ามเป็นเป็นบ่
ไปไปเต้นไป
เบิ่งเบิ่งมาพี่เอ้ยจะพาไปเป็น
นะ
จักจั่นน่ะมันบ่แฮ่ปะโทว่ามันถึงแสงแดดน่ะ
ฮะ
มันถึงแดดมันบ่แฮ่ปะโทว่าจักจั่น
มันก็แห้งแล้วไปแต่เช้า
เออ
มันจักหมองมันแล้วก็ไปแต่เช้า
อืม
มันบ่จักมันก็บ่ได้ไป มันไปหาในห้อง
จักจั่นน่ะได้ ไปจอดรถไว้อยู่ไสสะบัน
แล้วทางอ่ะมันทางเข้าไป
เออ
จุดเขาก็แล่นแม่นวันแม่นเนาะหาที่จักจัน
บ่ย่านเขาลักบ่
โอ้ยเขาขอหาที่จักจันเป็นหมู่รุ่นแถวน่ะ
อืม แสดงว่าจักจั่นลายในแถวบ้านนั่นน่ะเนาะ ไปติดอยู่บ้านเรามาหูด บ้านแคมคอง แถวป่าบ้านเฮาเนี่ยกำลังห้องสนั่นอยู่ได้เด่น
มันทำอะไรค่ะเคยพูด
อืม ว่ามือใหม่จะไปติดอยู่ รอให้ใหม่ตายซะก่อน
โอ้
นะ
ถ้าเมื่อไม่ตายนะเอาเราต้องสร้างได้
เขาล่นไพ่แต่ว่า
บอก เดี๋ยวมาแรงสิเรียนดังไพ่ล้นก่อนสินะ
ให้พี่หนึ่งได้หลังไอ้นู่น
มัน มันมันหนักกับมันอันเนาะ
ได้ยินป่ะ
เด้อ ยังใส่ดังไพ่ล้นอยู่ มันคือยาวไว้แท้สิ
ใหญ่ได้หรอ
อืม คิดว่ายากินนะ กินข้าวบ่แซ่บเฮาก็ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงได้นี่ บ่อยากซื่อๆอยู่ แม่อันเนยฮากะโทรมาเมื่อกี้นี่บอกว่า ตั้งงานแม่งจักจันในอีซีว่าซั่น แป๊บหนึ่งภาวมาแล้ว <laughs> ไวว่าขนาด <laughs> ไวขนาดเลย กล่องก็เป็นมัวมัวลายๆไหม คึมผ้าคึมพ้นเนาะเมื่อวาน นอนกล้วยเท้าเสือหน่อย น้องก็ตื่น มีไงจื่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยไปปฏิบัติธรรม อยู่พูนทางเซโนผู้เลยเซโนเมืองพี่จัง ทางโอ้ ทางครัวยังก็ซีบังไฟผู้เลยบ้านเบานิลนไปผู้ไกล ดงผู้ ประมาณ สี่หามือสันรวบเลยก็หันไปจัก ตาดีเนาะจ้ะเนาะ ติดจักจั่นตัวน้อยๆ คนติดลายปานาเจ้าหน่อยก็แห่แล้วจักจั่นเนาะ
ว่ามันไม่ค่อยไร
อืม
ฉันคนเดียวสิ มันก็จะไป
อืม เมื่อวานได้ลายบ่
คิดข้าวเรื่อง เดี๋ยวสักอย่างทำหน่อยไป
อืม
ไปว่าหิวคนกวนมันว่าจะเอา เช่นขั้นผลแล้วถึงจะมา
อืม ไปว่าคนลาย ไปติดดอนในในไทยกว่า
หย่อนน้ำก่อนฝน
บ่แม่นดอนทางภาษาบ่ อืม
ยอมจ่อเขายอง
เออ
หอกกินกิน
อืมจะปาก
แม่มาเลยบอก
อืมเสียหน่อยตื่นมาเห็นมาเนี่ยเอาอีกแล้ว มาหน่อยออกมา
เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวนะ
หืม
มานะ
จักคือว่ามีคนเอาอยู่ หยาเนยบ่ อยากได้บ่
อืม
มามีสามตัวอยากได้กับ เอาตัวหนึ่งเลย ตัวลายขาวนะห้องเอาแก้มบุ้มมัน ย่างกับย่างตัวดำมันเนี่ย <laughs> เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าพี่น้องสบายดี หาแฟนให้น้องยันซีในเด้อพี่น้องเด้อเมืองนอกเมืองหน้าพอแหละ